เมนูง่ายๆวันนี้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำปังเย็นโอวัลตินโอริโอ้ไว้กินกันครับทำกินกับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้สดชื่นมากๆเลยครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมแผ่นขนมปังนะครับ2แผ่นมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยครับหรือใครจะตัดแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ จากนั้นก็นำแผ่นขนมปังอีกแผ่นหนึ่งมาวางใส่จานแบบนี้ครับ และก็นำแผ่นขนมปังที่เราตัดไว้ครับมาวางบริเวณรอบข้างได้เลยครับผม จากนั้นก็พักไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของโอวัลตินวันนี้ให้เพื่อนๆแช่ตู้เย็นในช่องฟรีซก่อนเลยนะครับ7ชั่วโมงหรือใครจะแช่1คืนก็ได้ให้เนื้อโอวัลตินแข็งตัวนะครับ หลังจากนั้นก็นำส้อมมาจิ้มให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งทั้ง2กล่องเลยครับผม ในส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็นำออกมาจากกล่องแล้วก็จิ้มให้เป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับ ต่อมาเราก็นำโอวัลตินของเราตักลงไปในจานได้เลยครับ รูปแบบรูปลักษณ์นะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอาสูงต่ำขนาดไหนนะครับ ต่อมาครับก็ท็อปปิ้งด้วยผงโอวัลตินได้เลยครับจะไปทำให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้นครับ ตกแต่งด้วยโอริโอ้สักเล็กน้อยครับผม จากนั้นก็โรยหน้าด้วยนมข้นหวานอีกรอบหนึ่งครับ ตกแต่งด้วยโอริโออีกชิ้นหนึ่งครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปังเย็นโอวัลตินโอริโอของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับหอมเย็นสดชื่นกลมกล่อมมากๆเลยครับเพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับอร่อยมากๆเลยวิธีทำก็ทำง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้อยากจะให้พี่บิ๊กทำเมนูง่ายๆแบบนี้นะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ